Castle รอบๆ castle นะคะ มาเที่ยวชม งานบิ๊กไบค์ ก็เลยเข้ามาดู ใน The Castle นะจ๊ะ มา เราจะไปดู บิ๊กไบค์กัน คนก็เริ่มเที่ยวมาแล้วนะคะ คนก็เริ่มหลั่งไหลมา งานบิ๊กไบค์อยู่ข้างนอกนะคะ เราไม่กล้าที่จะเข้าไปถ่ายใกล้ค่ะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะได้ถ่ายหน้าคนได้ไหม นี่เป็น castle ของ Caldecott Castle ค่ะ สวยงาม ต้นไม้สวยสวย ต้นไม้สน ไม้ใหญ่หลายร้อยปีนะเนี่ย สวยงามมาก ไปค่ะ จะพาไปดู บิ๊กไบค์กันว่าจะสวยงามแค่ไหน คนเยอะมาก โอ้ยไปเบิ่งผู้สาว
I get bloody roller skates under your two in a minute. Come on. They want bloody roller skates under their feet, don't they?
ที่เล่น เด็กก็มีนะคะ สนามเด็กเล่นจ้า
I'm five, I'm five years older than David.
สนามเด็กเล่น
Yeah.
มาดูสิ ว่าจะมีถึง เท่าไหร่ สวย พี่น้องเอ้ยบิ๊กไบค์มีแต่คัน สวยๆ
Right Wait, we better wait for him, Karen. Karen, Karen, better wait for him.
มาเป็นชุดๆค่ะ แต่ยังมาไม่เต็มนะคะเนี่ย เยอะเลย รุ่นเก่าสมัยฮอนด้า รุ่นกี่ปีแล้วนี่น่ะ รุ่น เก้าสิบ น่ะ Economy เก้าสิบ นะเนี่ย สุดยอดเลย ว้าว สวยอ่ะ ชอบมากเลยอ่ะ สวยมากสมัยเก่านะคะ สวย ว้าว สุดยอดจริงๆนะ น่ารักอ่ะ โอ้ยอยากได้อ่ะ สวยไหม สวยนะ สุดยอดเลยอ่ะ ว้าว สวย เบิ่งมีแต่คันงามๆหมู่เจ้า คิดว่าบ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะเด้อ ราคา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง <laughs> ว่าเดี๋ยวทำ โห รุ่นนี้แม่มึง แสนกว่านะคะ สุดยอดเลยอ่ะ ว้าว รอยเล็กช้อปปิ้ง พี่น้องเอ้ย หมู่เจ้า สะอ่อน อยากไปนั่งจักคัน <laughs> แต่ว่าคันละเท่าใดคันหนึ่งว่าแม่นน้อยๆเด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะ รุ่นใดนี่